สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำภาพการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งปกตินะครับที่เขาฮิตทำกันเป็นของเครื่อง iPhone นะครับทำด้วยแอป Lucy นะครับ แต่สำหรับ Android นะครับแอป Lucy ผมลองโหลดแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ มีเฉพาะ iOS ก็คือของ iPhone เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับเครื่อง Android แล้วนะครับ ไม่ว่า Samsung Huawei หรืออะไรต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้ CapCut ได้นะครับ ให้เราไปโหลดแอป CapCut มานะครับ คลิกไปนะครับ หลังจากนั้นพอมาหน้านี้นะครับ โปรเจกต์ใหม่นะครับ เราก็ไปเลือกรูปภาพเรามาได้เลยนะครับ ผมเลือกรูปนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มเลยนะครับ กดเพิ่มเลย แล้วเรามาคลิกที่ภาพเราหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดไปที่สไตล์นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะครับอนิเมะญี่ปุ่นนะครับ กดไปเลย เราทำด้วยแอป CapCut ก็สวยเหมือนกัน หลังจากที่เราได้ภาพแล้วนะครับ เราก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนมาท้ายนะครับ เห็นไหมครับเขาติดโลโก้ CapCut เราก็เอาออกนะครับ แล้วก็มาลบตรงนี้นะครับ แต่อันนี้คือเราได้รูปภาพเป็นวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ แต่เราสามารถที่จะแคปเป็นรูปภาพได้นะครับ เราก็แคปหน้าจอธรรมดานะครับ แล้วก็ค่อยไปตัด crop เอานะครับ นี่นะครับ เราค่อยไปตัด crop เอานะครับ หรือเราจะเซฟเป็นวิดีโอสั้น ๆ นี้นะครับ เราก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราเข้ามาดูในแอปรูปภาพเรานะครับ อันนี้เขาเป็นวิดีโอนะ และอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่เรา crop มานะครับ แล้วเราจะเอาเฉพาะภาพใช้วิธีการ crop นะครับ เรามากดดินสอนะครับ แล้วเรา crop เลยนะครับ crop เอาเฉพาะภาพนะครับ หลังจากนั้นเราบันทึกตรงนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเซฟวิดีโอมาหรือไม่นะครับ อันนี้ผมเซฟวิดีโอมาด้วยนะครับ ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็เซฟเป็นรูปภาพที่เราตัด crop เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปโพสต์ได้แล้วนะครับ โพสต์เปรียบเทียบนะครับ ก็เป็นภาพจริงเราภาพหนึ่งแล้วก็ภาพแอนิเมะของเราภาพหนึ่งนะครับ เห็นผมเห็นโพสต์ในโซเชียลนะครับ เช่น Facebook อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เราก็เอาภาพเราไปโพสต์ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครมีเครื่อง iPhone นะครับ ระบบ iOS นะครับ ผมจะทำด้วยแอป Lucy นะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์การทำแอป Lucy นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไว้ใต้คลิปคำอธิบายนี้นะครับ หรือเราจะคลิกที่ตัวหนังสือที่กำลังโผล่อยู่ข้างบนก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ